แม่เท่า
แพ็คของฝาก แม่จีนุ่นครับ กลับประเทศไทย
เออ เปลี่ยน
สวัสดีครับ อาใหญ่
อืมเออ
ที่ครับ
โอ้
ที่สวัสดีครับรอๆแม่ ที่ครับชิเมื่อน้ำมานี่ แม่จีนุ่นบ่ คันเมื่อน้ำแล้วสวัสดีครับก้มพร้อมรอๆเห็นไหนโนโน่เฮียก็ นะ สวัสดีครับก่อนถ้าจะกลับบ้านสวัสดีครับ
โอ้ เอ็ดแล้วจะลุกมันจะลุกเอ็ด
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเอาเดินทางมา น้องแอลน้องที่แอลนะครับเพิ่นปิดเทอมกับพามาเยี่ยมผู้เฒ่า เราก็มากันหลายมือละ พาพี่น้องไป เยี่ยมยามเบื้องหน้าไปชมบรรยากาศอยู่หน้า มื้อนี้ก็เดี๋ยวเดินทางกลับนะครับกลับไปเบิ่งสวนซะก่อนครับเดี๋ยวก็จัง หลายๆมือก็จังมากันใหม่นะครับมันไปง่ายมาสะดวกอยู่แล้วมันบ่ไกลกันนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมากันใหม่กับมื้อนี้ก็กลับ เมื่อซองเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านซะก่อน นี่สวระ ได้เข่าไม่เท่าสีเข่าให้พร้อมนะครับ เข่าสอบหนึงเมื่อกิน อันนี้ก็เป็นพวกเสื้อผ้าของใส่เฮา ที่เฮาเอามา
ย่าให้เจแปนมา
มากลับมาลาวเนี่ยบอก
เนอะ
ไป
ปะ
สบายดีเท่าแล้ว
เจปอนมาเจแปนมา
สบายดี
สบายดี
สบายดีพี่เท่าอยู่พี่พร้อมเท่าอยู่ทั้งพี่พร้อม
ปลอดภัยเด้อ เดินทางปลอดภัยเด้อฮอดเทือนฮอดซานฮอดไทยเด้อ
เท่าอยู่พี่เด้เท่าเด้ไปแพงเท่ากันเร็วไปแพงเท่ากันแม่ไปจุ๊บเท่ากันสิเมื่อเราก็ไปจุ๊บเท่ากันไหม
โอ้ยพอจุ่มทำจุ่มทำกะ
โอ้โหยัง
ไปแพงเท่าไหม
ไปบอกเขาไหมบอกเขาไหม
ใช้พ่อเท่าอยู่ไหนไหมครับบอกพ่อเท่าไหม
ได้บอกแม่เท่าไหม ได้แม่เท่ามันได้ ที่เมือกันเด้อ เออที่เมือกันเด้อ
สบายดีสบายดีเท่าไหม
สบายดีสบายดีเออ
สบายดี
รอดปลอดภัยเด้อหมอเทือนฮอดซานเด้อ
ไป นะ
หายได้
สบายดีนะ เท่าสบายดีสบายดีไหม
เฮ้ย
ไปเมื่อ
มา ไหม
สงครามลิ้นอยู่ไทยแล้วเนาะ
ไปมา
อย่าไปเที่ยวไรดินก็ได้อะมีบัตรตอนรถไปเที่ยวน่ะ
แบบนี้ล่ะ
อาปากก็ได้รถ
แล้วเขาข้ามไปไหมพาไปเที่ยว
ไปสิเป็นอะไรไปก็ได้
มันยาก
นะยากหน่อยเลย
ย่านอะไร
ไปเที่ยวไร
ไปเที่ยวไทยก็ไปอยู่ไทยให้
ดินอยู่เหือนนะ
โอ้
ปลอดภัยที่อยู่
ไป
ทางลูกผม
ไปครับ เดินทางกลับโคกหนองนากันไปซองเบิงโคกหนองนาครับพามากันหลายมือละ
เมื่อยางมา เมื่อซ้ำมึงน่ะมึงคิดว่า เนาะ
มือเลยจ้า
บาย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 เท่าบายบายเท่า
ถ้าตุ๊กตามาจังเมื่อดู ถ้าแป๊บเดียวกันดู
เนี่ย ให้พี่เอาอยู่นี่บ่
แม่
บ่ให้เอื้อยอยู่ครับญาติเอื้อยอยู่นี่
ยันเอวยันเอวบ่มือ
ยันเอวอยู่ไปเลย
สัมภาระเยอะเลย
มาเอวเอ้ย
พ่อเมื่อกี้น้องบอกว่าพี่บ่มีที่แอล
มามามาเอวอยู่เขานี่เฮ้ยเฮ้ยที่อยากเมื่อ จับจานเนี่ย จานเอวอยู่
เออเที่ยวเมื่อน้ำเยอะเที่ยวเมื่อน้ำเยอะ
พ่อเมื่อกี้น้องบอกว่าบ่มีที่แอล
นี่
อย่าเที่ยวอยู่ประเทศลาวว่า ไปครับกลับไปหาคอปเปอร์เบิร์ดกัน กลับไป เบิ่งสวนของเฮาเดี๋ยวก็
ซักไปหมดแล้วบ่
จังมาใหม่ มัน ว่าไกลกันนะครับสำหรับผมเรามันก็แค่คนละฝากแม่น้ำโขงนะครับอยากจะมาจำใดก็ขับรถพักกันมา
กลับบ้านกันคิดถึงบ้านแล้
ซ้ำนี่ มันบ่ไกลครับไกลไป
ว
กลับบ้านกัน Let's go
เก็โก้แล้ว
Let's go
เปิดแล้วทีนึงเนี่ย
ใส่วะขี้ตมเด้
ขี้ตุ้มออกมาได้หรอจิ๊กน้องเหนียว เจ้าของพี่แม่เอาเฮ้ยออกพี่แม่เสียงออกหมดเลย
ไปครับ เดินทางมุ่งหน้าไปเมืองปากซันจากบ้านน้องปิ้นไปกับ60 กิโลนะครับ ไปเมืองปากซันตรงข้ามกับ
พ่อ
อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬครับผม ขี่รถลงไป ขี่รถขึ้นนะครับทางเวียงขึ้นไปทางเวียงจันทน์ ลงไปทางใต้กับด้านหลังนะครับไป คำม่วน อันนี้เป็นบ้านโพนสี บ้านโพนเจริญนะคุ้มโพนสี
พ่อลงนะ
เราก็จะไปขามกันเป็นแพร่
อาจารย์ดูเอฟจีแน่
ให้ดูอาชีพให้แน่เป็นยังไงเอา อาชีพให้หยัง จิ้มแขวว่ะ ยังบ่สุกก็ต้มกันก็ยังกินได้ก็ จังมากันไหมครับ ไปมาๆเสร็จแล้วครับวิถีของคนสองฝั่ง บ้านอยู่สองหม่อง การข้ามไปข้ามมาก็เป็นเรื่อง ที่มันบ่ยุ่งยากนะครับสำหรับ ผู้คนที่อยู่
เกี่ยวไว้ค่ะ
ติดชายแดน หลังภูเขาหน่วยนี่ไปเนี่ยก็เป็นประเทศไทยแล้วนะครับบ่ไกลนะครับสำหรับบ้านของปินก็ชายแดนก็จริงๆก็ห่างประมาณสัก10 กว่ากิโลนี่แหละห่างชายแดนไทยครับเพียงแต่ว่ามันบ่มีด่านที่เป็นด่านถาวรในการข้าม เราก็เลยต้องไปข้ามอยู่ที่ เมืองปากซัน ซึ่งตรงข้ามกับจังหวัดบึงกาฬนะครับ มันมีสะพานแล้วก็การข้ามไปข้ามมาก็ง่ายครับ ข้ามมากินข้าวแลงแล้วก็เมื่อก็ได้
อ้า
ไปง่ายมาสะดวก พี่น้องที่ยังไม่เคยสัมผัสบรรยากาศอยู่สปป.ลาวอยากมาเที่ยวก็ลองมา ลองเบิ่งครับ เอารถยนต์มาเองก็ได้หรือว่าพี่น้องจะมาเช่ารถ มอไซค์ขี่ชิวๆชมบรรยากาศก็ได้นะครับมีธรรมชาติมีอย่าง ให้ชมมากมาย ไปเดินทางกันครับ60 กิโล แป๊บเดียวถนนก็แบบนี้แหละครับยาวหอดปากซันเลยโอ้สะพานน้ำกระดิ่งอะไรเห็นสะพานข้ามน้ำกระดิ่งปะ โอ้
ข้ามน้ำโขงบ่แม่นบ่
สะพานข้ามน้ำกระดิ่งครับ
เราตกเข้ามา เนี่ย เราจะไปน้ำโขงได้
ครับเราจะไปน้ำโขงได้
พี่เป็ด เขาไหน พี่เป็ดไปที่ภูเขาคุณนะ ทางคนนะทางมัน
สะพานข้ามน้ำกระดิ่งครับ ถนนหมายเลข ถนนทางหลวงหมายเลข13ไต่ครับ นี่ภูเขาหน่วยที่เราเห็นกับอยู่ด้านซ้ายมือนี่นะครับภูเขานี่
เป็นแท้ข้ามนี่ยังใกล้
ข้ามนี้ยังไกลมันไม่มีด่านที่เป็นด่านถาวรนะครับ
ข้ามกับบุงคา
10 กิโลนี่ ฟังพุ่นก็เป็นแม่น้ำโขงนะครับอำเภอบุงคาจังหวัดบึงกาฬประเทศไทยนะครับฟังพุ่น นี่สะพานข้ามน้ำกระดิ่ง ครับพี่ก็เป็นน้ำกระดิ่งครับ น้ำกระดิ่ง
น้ำสองสี
น้ำสองสีไหลลงมาพี่ก็เป็นน้ำโขง
น้ำโขงเซียน
เป็นบุงคาประเทศไทยนี่มาต้องปิ้นกันอยู่นี่นะครับใกล้ๆ แต่ว่าเขาต้องไปข้ามที่เป็นด้านถาวร นี่เจ้าโต้งหลกเจ้าโต้ง เจ้าโต้ง
พี่เป็ด
เบิ้งระเบิดใหญ่คนไหนเห็นว่าระเบิดใหญ่ นี่จรวดก็ ตอนนี้เราเดินทางมาฮอด เมืองปากซันแขวงบริคำไซสปป.ลาว
อยากกิน
ฮอดแล้วครับ ปากซัน ขับรถแป๊บเดียว
เรากินขนมช็อกโกแลตจริง
กินขนมช็อกโกแลตจริงเหรอ เดี๋ยวข้ามฝั่งไปค่อยกิน ปากซัน กุหลาบปากซัน
ไม่ เป็นเช่ เต่า
แต่งต้นไม้
เอาละ
ร้องเพลงให้ฟังดู
แม่เมื่อกี้น้องร้องเพลง
ที่ผู้สาวครับที่เห็นผู้สาวมาเนี่ย
ผู้สาว
เด้
สาวงาม
ผู้สาวนักเรียนก็เนี่ย ผู้สาวนักเรียนม
เราต้องลองแม่บอกมี
สาวนักเรียนม
ผู้สาว
เนี่ยอ่านนะ ขัวน้ำซัน น้ำซันไหลผ่านสวยดีที่มาของเพลงกุหลาบปากซันครับ
พ่อหลอกเล่นเนี่ย
เป็นน้ำซัน
พ่อหลอกเล่นนะเนี่ย
ครับน้ำซันหรอกน้ำซัน
ที่หลอกเล่น
จมน้ำตายอ่ะ
ที่ใช่อันเนี่ยที่ใช่อันเนี่ย
ครับ
ชิป ที่เขาจะไปนั่งไง
โอ้มองนี่มองได้ว่าไฟใหม่นะ
ยืนสระว่ายน้ำใน
อยากรอรถรออย่างละ
ไม่หลอกเอาสระว่ายน้ำใน
ใครจะบ่ล่ามทั้งขางเนาะ
ไม่หลอกเอาสระว่ายน้ำ
โอเคโอเค
เอามุ่งหน้าไปด่านเลยนะครับ ดัน ข้ามไป ประเทศไทยไปโคกหนองนา เขาเปิดก็เอาเบิดขึ้นฮอดแล้วบ่โอ้สาธุโอ้เราเห็นปูบ่ โอ้เราเห็นปูครับ ฮะ สาธุบ่ ที่จะเมื่อประเทศไทยบ่เนี่ย
ขับรถมา
พ่อหมาตัวตบเอลจีดี
เออ มันตะกุกไปที
แต่กบเอาที่ก็อยู่โคกหนองนาหรอก นครหลวงเวียงจันทร์ตรงไปด่านประเพณีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เก็บขยะ
เชียงขวาง เชียงขวางเลี้ยวขวาครับ เราก็จะซ้ายลงไปด่านประเพณี
อ่า เออ พ่อ ที่ชินัง
ติดไฟแดงอยู่หรอก
ไฟเขียว ลองเพลงไฟเขียวดู
ตักแดด
ไฟ เขียวเขียวเขียวไฟ
นี่ลงมาก็ฮอดแล้วครับด่าน
เราจะมีรถข้ามไหม
บ่ไก่เป็นด่านแพนะครับ
กัน
เอารถข้ามเป็นแพที่ ข้ามกันประจำ
ลองเพลงรถ รถ รถ รถคันใหญ่ ชอบรถ
ฮอดแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ว
เดี๋ยวเราไปเฮ็ดเรื่อง ออกนอกประเทศครับอันนี้ ฮอดละ
มีรถข้ามไหม 101
ตอนนี้เราอยู่ที่ด่านปากซันนะครับ เป็นด่านท่าเรือ เขาเฮ็ดเอกสารในการ ข้ามกับเรียบร้อยนะครับพาสปอร์ต กับตมนะครับพาสปอร์ตรถกับศุลกากรเสร็จเรียบร้อยจากฝั่งลาว เดี๋ยวเขาก็จะทาขึ้นแพนะครับ นี่แพฝั่งไทยกำลัง มาวูนแพรถพ่วง ส่งรถพ่วงนะครับ เสร็จแล้วก็ ค่อยไปเฮ็ดเรื่องเข้าประเทศไทยจ่ายค่าเรือค่าแพครับ
750เดี๋ยวให้รถขึ้นแหลน เจ้าจังลงไปเด้อ
โอเคโอเคโอเค ส่งสัญญาณเนอะจะให้ขึ้นเนอะมีคนมาบอกอยู่เนาะ
เดี๋ยวพี่บอก
โอเคโอเคได้ได้ได้ ผู้สาวเป็นคนจัดรถนะครับ ก็จะมีแพที่เป็นแพในการขนส่งสินค้าใส่รถพ่วงใส่ สินค้าต่างๆขามานะครับ เพราะว่าด่านตรงนี้บ่แม่นด่านสะพานสะพานยังบ่แล้ว ถัดออกไปประมาณ10 กิโลนะครับนี่เป็นสะพานกำลังก่อสร้างอยู่คาดว่าปีนี้ คาดว่าปีนี้ บ่ปีนี้ก็ปีหน้าต้นปีหน้าบ่เกินนี้ครับได้ใช้แน่นอนสำหรับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่5บึงกาฬ บริคำไซครับ นี่เรือหน่อยออกไปแล้วคนเรือผู้โดยสาร ค่าเรือ60 บาทนะครับ ค่าแพเอารถข้ามกะ500 บาท แพไทยมาแล้วโอเคมีแพไทยมากก็ได้เมื่อเร็วเนาะ
นิวชิมาแล้ว
โอ้ชิมาแล้วโอ้ชิได้เมื่อแล้วชิได้ขึ้นแล้วเมื่อประเทศไทยแล้ว
พี่บ่ต้องเมื่อดอกอยู่ประเทศลาวนี่ล่ะ
ที่อยู่ประเทศลาวปะ เมื่อเนาะ เมื่อเมื่อ นี่เมื่ออยู่
เกือบแล้วมันบัดนี้
บอกเกินแม่สนิทอันนี้
ไปครับ รถฝั่งไทยมาส่งสินค้ากันขึ้นมาละ เอาลงไปครับบัดนี้ โอ้คุณเรือหน่อยกับคำมาแต่ฝั่งไทยพอดี เรือโดยสาร ไปลงเรือครับอันนี้ นี่อันนี้เป็น เรือผู้โดยสารครับ
จอดฟังอยู่
เอาคนบอกตรงเนาะ ขั้นเดียวดีกว่า <laughs> เดี๋ยวขั้นเดียว
นางอยู่วันนี้น่ะ
เป็น
โอเค
แพไทยนะครับมาส่งรถสินค้าเขาก็เลยกลับกับแพไทยเลยโชคดีเลยไม่ต้องรอ เพราะปกติต้องมีรถให้เต็มเที่ยวนะครับแพฝั่งลาวก็จะข้ามไปส่ง แต่นี่เขามีเขาคันเดียวเลย พอดีเพิ่นมาส่งสินค้าพอดีเขาก็ขามเมื่อกับเพิ่นโชคดีไม่ต้องรอเลยเนาะ ไปกลับบ้านกันเอาไว้มาใหม่ โอเคปะ เอาไว้จังมาใหม่ครับมาสปป.ลาวใหม่
เอาเห็นยังบ่ดิ
นี่ขยับออกจากฝั่งละ ออกจากฝั่งเรียบร้อยครับ ด่านท่าเรือปากซัน เมืองปากซันแขวงบริคำไส้สป.ลาวฝั่งพุ่นเป็นด่านจังหวัดบึงกาฬนะครับด่านท่าเรือผู้โดยสารจะอยู่นี่แต่ว่าเขาด่านรถพ่วงเขาจะไปขึ้นพุ่นด่านแพใหญ่น่ะพุ่นอีกแพหนึ่งกำลังมาครับ รถพ่วงเต็มเลยมาส่งสินค้า มาส่งของ เสร็จแล้ว ภารกิจ เอาไว้จังสิพาพี่น้องมาใหม่นะครับ น้องเที่ยวเพิ่น ติดเลี่ยน ก็เลยพามาเยี่ยมผู้เฒ่าเดี๋ยวเมื่อซองเมืองโคงหนองหน้ากันเดี๋ยวเขายังมากันใหม่มันไปง่ายมาง่ายอยู่แล้วครับมันเป็นวิธีของ คนสองฟังอยู่แล้วเป็นวิธีของเขยลาวอยู่แล้วนะครับข้ามไปข้ามมามันอยู่ใกล้ๆ แล้วเก็บภาพบรรยากาศ รถน้ำโขงไว้ ไปเจอกันโค้งหนองนา เจอกันโค้งหนองนาครับ สมบทปกติของเรา <laughs> ท่าเรือ โอ้คันเดียวเลยโดดๆเลย
เคยมาบึงกาฬ บ้านอายหรือยังน้องลาหากยังบ่เคยให้เชิญมา อายสิพาไปบึงไกลๆ ไปกราบขอพรองค์หลวงพ่อ พระใหญ่ไหว้แม่สองนางแล้วค่อยไปกินต้มไก่คุ้มศิลามณี อิ่มหนำสำราญไปปีนสะพานขึ้นภูทอกมหัศจรรย์ อ้ายขอบอกรับรองในโลกหาเบิ่งบ่มี เบิ่งเห็นสามบ้านพระเจ้ามูลเมืองเมืองสีน้ำตกถ้ำพระก็สวยดีบึงโขงลงทะเลสาบอีสานกราบปู่อือลือปู่นาคาแม่ย่านาคี สายมูเพิ่นหูจักดีบูชานาคีอำเภอศรีวิไล หาดทรายงามตา พี่น้องเดินท่าสงกรานต์ลาวไทย เบิ่งสะพานข้ามโขงมองไม่แข่งเหือยิ่งใหญ่ให้ไล่บึงกาฬ ธรรมมโนรา น้องเลิงกุดทิงยิ่งใหญ่ แก่งอาหงงามหลายอย่าลืมแวะไปเที่ยวชมตาบ้าน อายขอเชิญชวนนี่แค่บางส่วนของเมืองบึงกาฬอยากให้มาเห็นเสน่ห์อีสานมาเบิ่งบึงกาฬบ้านอ้ายเด้อ ลา
ยินดีต้อนรับสู่บึงกาฬประเทศไทยครับ แล้วเขาฟังเรียบร้อย มาจากสปป.ลาวแล้ว
ขี่ลงไปเลยโดดน้ำเลยโอเคไหม
กำลังเทียบฟัง
โดดน้ำเลยไหม
ขี่โดดน้ำปะ เออว่าคนยังไม่ขี่ยานนะทหารยังขี่ยานปะนี่
คนขี้ยันน้ำ
จากดีบูชานา
เช็ดน้ำตาไหม
อำเภอศรี
กำลังจะเอาเรือเขาฟังครับเนี่ย
หาดทรายงามตาพี่น้องเดินท่าสงกรานต์ลาวไทย เบิ่งสะพานข้ามโขงมองไม่
เตี้ยจังหน่อย
แข่งเรือยิ่งใหญ่ให้ไล่บึงกา
เทียบฝั่งแล้ว
มโนรา น้องเลิงกุดทิงยิ่งใหญ่ แก่งอาหงงามหลายอย่าลืมแวะไปเที่ยวชมตาหวาน อายขอเชิญชวน
โอ้มีแบบห้องเลย
นี่แค่บางส่วนของเมืองบึงกาฬ
ไหน
เฮ้ย
อยากให้มาเห็น
ฟังอยู่ทาง
บอก
เสน่ห์อีสาน
เบฟังละ
มาเบิ่งบึงกาฬ
ข้ามน้ำโขงมาบอก
บ้านอ้าย
แม่อยากกินแบบ
เด้ อ
เอาแล้วนี่เนาะลูกพี่จะลงไหนอยู่ ปิ้นหัวเข้าไป เตรียมตัวเตรียมตัวนั่งลงนั่งลง
เตรียมตัวเดินทาง
นั่งลงนะ
จับดีๆเด้อปรืดขึ้นรูเลยก็ ไม่ใช่ใช่ปะ
นั่งลงลูกนั่งลง นั่งลง ทหารขี้ย่านบ่ ทหารยังขี้ย่านน้ำ ลูกน้ำกระดิ่ง ไป ออกไปนะครับ
ชุด
โอเค
ไป
ถึงแล้วประเทศไทย จังหวัดบึงกาฬเย้ถึงแล้ว
แม่อยากกินปิ้งแบ่
โอ้ยกินแบ่เนี่ยแบ่อยู่ฟังกันเนี่ย
แม่กินยาอยู่นี่เลยมีลูกพอโอ้หลายตัวตัวนี้
โอ้บางลาแซ่บแบ่ปลาไหลว่ะ
พ่ออยากได้ลูก
ไอ้กินปิ้งแบ่ว่ะ
ดูนะ มีแม่พร้อม
แซ่บแบ่ปลาไหลว่ะเอาเดี๋ยวจะไปกินไหมเดี๋ยวยังมาจะกินไหม
ไป
ไฟแดง
เห็ดเรื่องเอกสารกัน
ไปเรื่องของประเทศครับอันนี้
ใส่รองเท้ายัง
โอเคถึงแล้ว
ใส่รองเท้าเร็ว
เจอกันไหม คลิปหน้าครับพี่น้องครับขอบพระคุณครับ
แม่ใส่รองเท้าเร็ว
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจพวกเขา
โอเค
เจอกันที่โคกหนองนาของเราสวัสดีครั
สบายด
บ
ี
บ๊ายบาย
ไอ้ อันนี้ค่ะ ใช่ตัว